ก็กล่าวสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวคุกกี้รัน KAKAO นะครับ หรือคุกกี้รันเกาหลีนั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับจากที่มีคอมเมนต์ขอมานะครับว่า อยากให้ผมทำเกี่ยวกับวิธีการหาคริสตัลนะครับ <coughs> โอเค ซึ่ง ผมก็จากที่ผมลองเล่นมานะ แล้วผมก็แจกแจงนะครับ ได้มาเป็นหัวข้อหลักๆ 9 ข้อนะครับ ตามนี้เลย นะครับ วิธีแรกนะครับก็จะเป็นการเก็บเวลนะครับเลเวลนะครับหัวข้อที่ 1 ก็จะเป็นการเก็บเลเวลเก็บเลเวลนะครับ หลายๆคนจะมีวิธีการที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่า ส่วนตัวผมนะครับ จากที่เล่นมาจนเวล 74 แล้วนะครับ ก็ <coughs> นะครับก็มีเคล็ดลับนะครับก็ นะครับเซต สมบัตินะครับหลักๆก็จะเป็นตัวนี้นะครับเซตไหนนะครับที่ผมใส่สมบัติตัวนี้นะครับ ก็จะให้ XP นะครับ 10% นั่นแปลว่าค่าประสบการณ์ผมนะครับได้มากกว่าคนอื่นนะครับ 10% จากการวิ่ง นะครับ แล้ว ในสมบัตินี้นะครับนอกจากที่จะได้ XP แล้วนะครับ มันก็ยังช่วยในการฟื้นฟูนะครับ อย่างอันนี้นะครับฟื้นฟู 3 ครั้งนะครับ พลังงาน 50 ก็จะใช้แทนพวกพอนเดอริงนะครับ หรือพวกโดนัทนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีเลย โอเค อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับ1วิธีนะครับสำหรับการเก็บเวลนะครับ ซึ่ง ถ้าเวลเราไวนะครับ เราก็จะได้คริสตัลนะครับ คริสตัลนะครับ ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ขึ้นมาเป็นเวล 50 นะ เราจะได้คริสตัลประมาณ 20 อันนะครับ โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวผมแจกแจงไปนิดนึง ก็พยายามนะครับ พยายามเก็บเวล 50 ขึ้นไปนะครับ 50 บวก เวล 1 เวล เท่ากับ 20 คริสตัลนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆ หลายคนมีวิธีการเก็บเวลที่แตกต่างกันมากเลยนะครับ แต่ว่าหลักๆของผมก็จะเป็นขอแชร์ใน trick ของผมแล้วกัน นะครับ trick ของผมก็จะเป็นเนี่ยครับเซตเก็บตังค์อย่าง เซตนี้ นะครับ สังเกตนะว่าผมจะไม่มีของบวกตังค์นะครับ แต่ว่าจะเป็นของฟื้นฟูนะครับ ซึ่งเซตนี้ส่วนตัวนะครับ ผมเคยรีวิวให้ดูนะครับ ก็จะได้ที่ 130,000 เหรียญเป็นขึ้นไปนะครับ แล้วก็ เนี่ยที่ผมบอกว่ามันก็จะติด XP ไปด้วย 10% เพราะฉะนั้นนะครับทุกครั้งที่ผมเก็บตังค์ ผมจะได้ XP ไปด้วยนะครับ 10% นี่ก็เป็น 1 ขั้นตอนนะครับสำหรับการเก็บเวล แล้วก็ การทำมา การนำมาซึ่งคริสตัลนะครับ ที่ว่าทำยังไงมันจะได้เยอะๆนะครับ เวลเร็วคริสตัลก็ได้เยอะนะครับ 1 เวลเท่ากับ 20 คริสตัลนะครับ นอกเหนือจากเซตนี้นะครับ มาดูเซตอื่นกัน <coughs> ก็จะมีเซตกระต่ายนะครับ เซตกระต่ายนี้นะครับ ผมจะใช้วิ่งนะครับ เป็น EP สุดท้ายเกาะสุดท้ายเลยนะครับ ก็เซตนี้นะครับก็ยังได้คะแนน100 ล้านนะ โอเค ผมก็รีวิวให้ดูไปแล้วล่ะ ครับสำหรับคะแนน100 ล้านก็ลองไปหากันดูนะครับ นะครับ แล้วนอกจากนี้นะ ตอนนี้ก็2เซตแล้วนะครับ ที่ผมใช้สมบัติตัวนี้นะครับ ซึ่งบวก XP นะครับ ก็คือวิ่งไกลได้คะแนนเยอะได้ XP เยอะด้วยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน นะครับ เป็นเซตเลมอน นะครับ ก็ได้เกือบ100 ล้านนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้100 ล้านนะครับ ก็ต้องวิวัฒน์สมบัติชิ้นนี้ก่อน วิวัฒน์ตัวน้ำส้มตัวนี้ก่อนนะครับ อาจจะได้100 ล้าน แต่ว่าเน้นๆก็คือได้ XP ไปด้วยนะครับ แล้วก็ได้คะแนนเยอะด้วย นะครับ ได้ฟื้นฟูด้วย นะครับ ก็ ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการเก็บตังค์นอกจากนี้ ผ่านไปแล้วนะครับ3เซตนะครับสำหรับการเก็บเวล นะ ก็เป็นที่มาของเวล74ของผมนะครับ โอเค แล้วนี่ก็เป็นเซตหาเหรียญนะครับ อันนี้ก็จะ ไว้สำหรับ โอ้ย ก็จะเป็นสำหรับเกาะโจรสลัดโดยเฉพาะเลยนะ ครับ แล้วนอกจากนี้นะครับผมก็หลักๆผมจะใช้สมบัติประมาณนี้นะ ช่วงที่ไม่มีสมบัตินี้ผมก็จะ เนี่ย ใช้ก่อนหน้านี้ใช้พอนเดลิงเป็นหลักนะครับสำหรับการเก็บ การเล่นหอน้ำแข็งนะ แล้วก็จะมีใบไม้นะครับ หลักๆก็จะมีสมบัติประมาณนี้ ซึ่งหอน้ำแข็งก็ยังได้นะครับ XP 10 นะครับ ในหลายๆด้านที่ผมเล่นเนี่ยหอน้ำแข็งเนี่ยก็ได้ค่อนข้างเยอะเลย นะครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะ ก็เป็นเคล็ดลับเวลไวอย่างหนึ่งแบบว่ามันไม่เบื่อ ดีกว่าเรามาเล่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แล้วมัน เสียเวลาแล้วมันก็น่าเบื่อ เวลก็ไม่ได้ แต้มก็ไม่ได้ วิ่งเราก็ยังวิ่งไม่เก่งขึ้น โอเค เดี๋ยวเรามาดูเกาะโจรกัน นะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ผมก็ยังใช้เนี่ย สมบัติเนี่ย แล้วแต่ก่อนนะ ช่วงแรกๆผมวิ่งบ่อยมากเลย นะครับ นอกจากจะทำให้แบบว่าพลังงานเยอะวิ่งได้ไกลขึ้นก็อย่างที่เห็นนะ มันก็ได้ XP ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ยังได้ คะแนนเหรียญเป็นอันดับ2นะ ซึ่งจำเป็นบอกเลยว่าจำเป็นเดี๋ยวเรามาดูแหล่งที่มาของสมบัตินี้กัน นะครับ พูดแล้วว่าจะหาว่าโม้ โมเยอะเกินนะครับเคล็ดลับเวลไว ก็ประมาณนี้นะสมบัติ เนี่ย นะครับ ก็คือเราต้องเล่นด่านหอน้ำแข็งให้ได้ประมาณครึ่งหนึ่ง ดาวมันมีทั้งหมด300ดาวใช่ไหมครับเราก็เล่น ให้ได้150ดาวนะครับ เล่น150ดาวเราก็จะได้สมบัตินี้มานะครับก็ นะบวก9ให้เต็มแล้วก็เก็บเวลได้สบายๆเลย นะครับ พยายามบวกให้เต็ม9นะครับมันจะได้ฟื้นฟู3นะครับแล้วก็ XP 10เนาะ เป็นของที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากเลยนะครับ คนเล่นเกาะน้ำแข็งก็อย่าพลาดนะถ้าอยากได้คริสตัลนะครับอย่าเพิ่งมองข้ามไปนะ พยายามเล่นนะครับเล่นให้ได้150นะผมก็จะมีทริค ประกอบให้ด้วย นะครับ สำหรับการเล่นหอน้ำแข็งก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะผมก็เล่นจน300ดาวแล้ว โอเคนี่ก็เป็นทริคเก็บเวลง่ายๆนะสำหรับคนมีสมบัตินี้นะครับ ก็จะทำให้เวลไวขึ้นนอกนั้นก็ขึ้นอยู่กับความขยันเล่นแล้วก็การดัดแปลงเซตของแต่ละคน นะครับอ่ะเดี๋ยวขอย้อนให้ดูอีกทีนึงว่าผมใช้เซตอะไรบ้าง ก็เซต เสือนะครับสำหรับโจรสลัดเนาะแล้วก็ วิ่ง นะครับหอน้ำแข็งนะครับก็เหมือนกัน นะครับแล้วก็เลมอน แล้วก็เซตกระต่ายเซตเก็บตังค์ นะครับก็ประมาณนี้นะครับบวก XP 10กันทั่วๆหน้าแบบจุกๆเลย นอกนั้นก็ขึ้นอยู่กับความขยันเล่นละครับหาเงินบ่อยๆก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับ โอเคเนาะ ก็ข้ามแล้วกันนะครับสำหรับการเก็บเวล โอเค หลักๆก็ต้องมีสมบัติแนะนำควรมีสมบัติดอกไม้ หอน้ำแข็ง หาได้จาก การเก็บ150ดาว นะครับ โอเค มาดูก็ต่อมานะครับภารกิจหอน้ำแข็งนะครับก็เป็นเคล็ดลับของการหาคริสตัลนะครับอย่างที่2มาดูกันนะครับ ในบางด่านมันก็จะมีคริสตัลให้เรานะครับอย่างเนี้ยด่านแรกนะครับก็คือการผ่านประตูน้ำแข็ง ถ้าผ่านปุ๊บเล่นจบเราก็ได้คริสตัลแล้ว1นะครับ อันนี้ผมก็ทำเฉลยไว้หมดแล้วนะครับนะอย่างอันนี้นะครับดาวที่2เราเล่นผ่านเราก็ได้คริสตัลนะครับ เนี่ยมันจะมีเป็นด่านๆเลยอันนี้ก็เหมือนกันได้อีกแล้วคริสตัล นะครับ ก็ใครอยากได้คริสตัลเยอะๆนะครับก็แนะนำนะมาเล่นด่านน้ำแข็งกันนะครับ ส่วนทริคการผ่านด่านผมทำคลิปไว้ให้หมดแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ให้ นะครับสำหรับใครที่สนใจเล่นเนาะ หอคอยน้ำแข็งนี้อย่าพลาดเลยนะได้อะไรเยอะมากบอกเลยได้ทั้งสมบัติได้ทั้งคริสตัล นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ โอเค ต่อไปภารกิจประจำด่าน นะครับ ทริคต่อไปของการหาคริสตัล ก็ อย่างผมเลือกด่านนี้ นะ แล้วก็เห็น 244/261 ไหม นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นภารกิจนะครับประจำด่าน ซึ่ง มันก็จะมีภารกิจเนี่ย อย่างถ้าผมเลือกอันหลังเนี่ย มันก็จะมีอะไรต่อมีอะไรไม่รู้แหละ นะครับ บางอันก็อาจจะเป็นวิวัฒน์สมบัตินะ บางอันก็จะเป็นตกหลุม หลายๆครั้งนะครับ อย่างบางตัวก็อาจจะเป็นตกหลุม 200 ครั้ง อันนี้ผมจะไม่แปลนะ ลองเอาไปแปลกันเอง นะครับ อาจจะมีฟื้นคืนชีพ นะครับ กี่ครั้งก็ว่ากันไปแล้วแต่ภารกิจนะครับ ก็จะได้เพชรมานะครับ 1 เม็ด 2 เม็ด 3 เม็ด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีละเม็ดทีละเม็ดเนี่ยแหละ แต่อันนี้ก็อาศัยเล่นบ่อยๆเอาเนาะ บางคนก็เบื่อก็อาจจะ auto run เอาก็ได้ นะครับ โอเคสำหรับการ auto run นะ ผมจะไอ้นี่ไว้ก่อน ตัวอย่างการ auto run นะครับ ก็คือการ เราจะเซตสมบัติอะว่าไม่ให้มันตายไม่ให้มัน ให้มันวิ่งเองอัตโนมัติอะคือเรากดคลิกครั้งเดียวให้เกมเริ่ม นะครับ ให้มันวิ่งไปเองนะ เดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดู นะครับ อันนี้ก็เป็น trick การเก็บเวลอีกอย่างหนึ่งครับ อันนี้ผมได้เซต auto run อันนี้คือเซตดัดแปลงนะของ ได้มาจากคุณบิ๊กศิวัตรนะครับ ซึ่งก็เป็น ระดับเซียนเลยของประเทศไทยนะ เป็นเซียนคุกกี้รันของประเทศไทยเลย นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้นะเราก็ นอกจากเราไม่ต้องเล่นอะไรแล้วที่คอยเอาแต่คลิกคลิกคลิกก็ เราก็จะได้เวลได้ตังค์นะครับ แล้วก็ได้กล่องวัตถุดิบ เดี๋ยวผมจะปล่อยไปสักพักหนึ่ง อันนี้ก็คือการ auto run นะครับ ก็คือเราจะไม่กดปุ่มอะไรเลยระหว่างที่เราเริ่มเกม นะครับ จัดเซตสมบัติให้มันวิ่งเองนะครับ หลักๆก็ควรจะมีนะครับกระป๋องวีต้านะครับเป็นหลัก จริงๆแล้วผมควรจะมีกระป๋องวีต้า2กระป๋องนะครับ แล้วก็จอยเกมอันนึงถ้าเป็นเซตสมบูรณ์นะ แต่อันนี้เป็นเซตดัดแปลง นะครับ เห็นไหมครับ ผมก็ได้ตอนนี้ผมก็ได้กล่องมาแล้วกล่องนึงเมื่อกี้ ไม่ได้พาสังเกตนะครับ ผมก็ได้กล่องวัตถุดิบมาแล้วกล่องนึง โอเคก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวลองใครสนใจก็ลองเอาไปดัดแปลงกันดูนะครับ สำหรับการ auto run ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยแล้วมันก็ได้วัตถุดิบด้วย อันนี้มันก็จะแบบว่าจะทำให้เราตายเกิดตายเกิดบ่อยๆแล้วเราก็จะได้ภารกิจตรงนี้นะ เนี่ยแล้วเราจะได้ภารกิจพวกนี้เองบางทีมันก็จะตกหลุมหลายๆรอบ แล้วภารกิจมันก็จะสำเร็จของมันเองนะครับแล้วเราก็จะได้คริสตัล นะครับก็ทำ auto run แบบเมื่อกี้กดคลิกแล้วก็ปล่อยให้มันวิ่งแล้วก็จบแล้วก็ตายแล้วเราก็กดคลิกใหม่ นะครับก็ประมาณนี้ นะครับสำหรับการทำภารกิจประจำด่านสำหรับคนขี้เกียจผมแนะนำก็ auto run ประมาณนั้นนะครับ โอเคต่อมาหัวข้อที่4นะครับ login ประจำวัน อันนี้ก็ถือว่าสำคัญมากเลยนะ เห็นไหมถ้าเรามาเล่นเกมทุกวันเนี่ยมันก็จะติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กถูกแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้ของรางวัลในแต่ละวันวันนั้นๆด้วยนะครับพยายามนะครับพยายามมาเข้าเล่นทุกวันแล้วเราก็จะได้คริสตัลเอง นะอย่างคืนนี้ถ้า เวลา4 ทุ่มผมเข้ามาผมก็จะได้2คริสตัลแล้ว นะครับ แล้วก็ login ไปอีก3วันจนวันที่เนี่ย3วันหลังจากเนี่ยผมก็จะได้อีก12คริสตัล นะครับก็ อันนี้ไม่มีอะไรยากเลยนะครับหลายๆคนก็อาจจะมองข้ามหรือลืมเล่นนะ ก็พยายามนะถ้าอยากได้คริสตัลเยอะๆก็แนะนำนะ ให้มา login บ่อยๆนะครับอันนี้ง่ายๆโอเคหัวข้อต่อไปนะครับสมบัติให้คริสตัล ก็สมบัติให้คริสตัลนะครับก็จะมีสมบัติที่เรา หาเองได้ นะ อย่างอันนี้ถ้วยนะถ้าเราเวล50ปุ๊บเราขึ้นเวล50เราจะได้ถ้วยนี้ทันที นะครับแล้วเราก็มาบวก9นะครับ ทุกๆ4ทุ่มเราก็จะมาลุ้นกันนะครับว่าโอกาส 50% เนี่ย นะครับจากการบวก9เนี่ยมันก็จะทำให้เราได้คริสตัลนะครับ2อันนะครับ ก็จะมีเนี่ยถ้วยเวล60ก็จะได้3อันนะถ้วย70ก็จะได้5อัน นะครับหลักๆก็ตามนี้เลยถ้าเวลถึงเราก็จะได้ของนะครับทำให้เราได้คริสตัล ส่วนพวกนี้ได้จากการสุ่มสมบัตินะครับ ก็จะมี 10% นะครับลุ้น 10% ได้12คริสตัล นะครับ อันนี้33ได้3คริสตัลก็คือการสุ่มสมบัติได้มานั่นเอง นะ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็จะเล่นหอคอยน้ำแข็งนั่นแหละอย่างเมื่อกี้ ถ้าเล่นครบเดี๋ยวมันก็สุ่มสมบัติให้เราเองแล้วเราก็จะได้มาเองนะครับ หรือใครอยากได้ชัวร์ๆนะครับแบบว่าระดับ S ลุ้นบ่อยๆก็มาตรงนี้ นะครับจ่าย119เพชรนะครับการันตีนะครับสมบัติระดับ S 3 ชิ้นนะครับ นอกนั้นก็รอลุ้นเอาว่าจะได้สมบัติแบบอื่นไหม เนาะ ก็ประมาณนี้นะ จริงๆอ่ะสมบัติคริสตัลมันมีเยอะมากเลย เดี๋ยวพาไปดูดีกว่า อันนี้ก็จะได้จากคุกกี้นักพยากรณ์ อันนี้ก็จะได้จากเพชรระดับ L นะครับ มาดูอันนี้เพชรระดับ L นะครับ ก็จะเป็นสมบัติชิ้นนี้ นะครับ เป็นมงกุฎ แล้วก็คุกกี้นักพยากรณ์นะครับ ก็จะเป็นตาหนวด ไหนวะ ไหนวะไหนวะไหนวะ เริ่มหล่นแล้วก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ อัปเกรดให้เต็มเราก็จะได้สมบัตินะ สมบัตินี้ก็จะเอาไปสุ่มเพชร นะครับ ขั้นแรกมันจะได้แค่ 7% แหละ แต่เราไปบวก9มันจะได้เยอะขึ้นเอง นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับสมบัติคริสตัลเนี่ยจริงๆอ่ะมีหลายแบบมากบอกเลย นะครับ เนี่ยไอ้พวกเนี่ยอันนี้ก็ใช่ เนี่ยครับ ได้5อัน อันนี้ได้10อัน อันนี้ได้2อันนะครับ บวกเต็มสุดได้ 50% มีโอกาสได้2คริสตัล นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน นะ เนี่ยครับ ของพวกเนี้ยแหละของได้คริสตัลนะครับ ก็ถ้าได้ก็อย่าทิ้งนะ นอกนั้นก็ได้ตามเวลนะครับ เก็บถ้วยตามเวล นะครับ ผมก็ต้องเก็บให้ได้เวล 80 เพื่อให้ได้คริสตัล โอเคเนาะสำหรับสมบัติหาคริสตัลนะครับ ก็ประมาณนี้ มาปลดล็อกชิ้นส่วนก่อนนะครับ ลุ้นคลาส L นะครับ ก็นี่ครับเห็น 7/7 ข้างบนไหมครับ เนี่ย อันเนี้ยครับ ตรงนี้นะ ถ้าเราเก็บชิ้นส่วนเนี่ยในแต่ละด่านเนี่ย อันอย่างด่านนี้ก็จะมี 7 ชิ้นใช่ไหม เนี่ยครับ ของรางวัลที่ได้เห็นไหมมันจะมีเพชรอยู่ มันจะมีคริสตัลอยู่ครับ นะครับ ก็ นอกจากลุ้นนะครับ Hero Class L แล้วเราก็ยังได้คริสตัลนะครับ ก็ ด่านไหนใครยังเก็บไม่หมดก็พยายามนะมาไล่เก็บ หรือเราจะทำ auto run แบบเมื่อกี้ก็ได้นะ มันก็จะได้กล่องเรื่อยๆนะครับ จริงๆ พวก auto run เนี่ยมีเยอะมากคลิป auto run แต่ผมก็ยัง ไม่ค่อยได้ทำออกมานะครับ แต่เมื่อกี้ก็ถือว่า auto run ให้ดูแล้วนะครับ โอเค ก็รวบรวมวัตถุดิบอะครับ ถ้าใครเบื่อ auto run ก็มาวิ่งเองนะครับ ส่วนใหญ่ผมชอบวิ่ง มันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ ก็เรียบร้อยดี นะครับ บางทีบางรอบก็จะใช้กีวีนะครับ มาวิ่งเก็บ ก็ ผมก็จะเล่นเป็น เนี่ยเซตเนี่ยแหละ เนี่ยผมจะเล่นเป็นเซตนี้เลยนะครับแล้วก็ใช้โหมดความเร็ว 17% วิ่งเอา นะครับ วิ่งเก็บกล่องแล้วก็ไม้เดียวก็น่าจะจบแล้วล่ะ ได้ครบประมาณ 3-4 กล่องแล้วแต่รอบนะครับ โอเคเนาะ สำหรับ มันก็จะมีประมาณนี้แหละกดเป็นด่านๆไป ด่านอื่นก็มีนะครับ เนี่ยด่านนี้ก็ยังมี2นะครับ เห็นไหมก็จะมี15กับ10คริสตัลนะครับ ก็มาลุ้นกัน โอเคอันนี้ถ้าเข้าใจแล้วผมขอผ่านนะ ต่อไปกรอกโค้ดอันนี้ต้องดูตามกิจกรรมนะบางทีก็จะ ต้องไปสิ่งในกลุ่มเผื่อเขามีแหล่งข่าวมีที่มาเขาก็จะบอกโค้ดนะครับ เวลากรอกโค้ดกดรูปฟันเฟืองนะครับ กดรูปตั้งค่าข้างบนเมื่อกี้นะ เสร็จแล้วน่าจะเป็นรูปกรรไกรนี่แหละ กดคลิกที่รูปกรรไกร ดูซิมาไหม ก็จะประมาณนี้ นะครับแล้วเราก็จะได้ตัวอักษรอะไรต่างๆตรงนี้อะไรเนี่ยแหละแล้วเราก็มากรอกใส่ นะครับ เนี่ยเราก็จะกรอกเป็นภาษาอังกฤษเนาะ บางทีก็จะมีกิจกรรมแล้วแต่นะบางทีถ้าเซิร์ฟมีปัญหาเกมอยากแจกก็แจกผมก็เคยได้นะ โอเคตรงนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับเป็นอันว่าเข้าใจนะ มาครับต่อไป สะสมหัวใจคุกกี้นางฟ้าทะเลนะ ก็ นี่คุกกี้นางฟ้าทะเลนะครับ ก็กว่าจะได้มานะครับก็มันจะมีให้สะสมหัวใจนะผม ไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ระหว่าง 70 ถึง 80 หัวใจเนี่ยแหละแล้วเราก็จะได้คริสตัลนะครับช่วงที่เก็บหัวใจนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้นะลองกดคลิกเข้าไปมันจะมีรายละเอียดบอกเลยอันนี้ผมได้มาแล้วมันก็เลยไม่โชว์นะ แต่ว่าได้คริสตัลเหมือนกันนะครับลองกดเข้าไปเช็คดูนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นอันว่าเข้าใจเนาะผ่านแล้วกัน แข่งเก็บคะแนน คะแนนนะครับเราก็จะรีนะครับทุกอาทิตย์นะ ก็พยายามให้ได้ที่สูงๆคะแนนเยอะๆ อันนี้แนะนำหาเพื่อนเยอะๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้แซงหลายๆคนแล้วมันก็จะรวมเป็นคะแนนนะ เนี่ยเราพยายามชนะแล้วมันจะรีคะแนนทุกๆวันอาทิตย์ นะครับน่าจะประมาณช่วงทุ่มหนึ่ง นะครับ เดี๋ยว อย่างอันเนี้ย เห็นไหมครับ เนี่ยถ้าผมชนะเพื่อนเนี่ย 30-40 คนมันจะได้แค่2คริสตัล นะครับถ้าเรามีเพื่อน 5,000 กว่าคนเนี่ยสมมุติเราชนะเพื่อน 5,000 คนนะแล้วเราไปอยู่อันดับ1ของ 5,000 อ่ะ เราก็จะได้13คริสตัลนะครับ ก็หลายๆคนนะพยายามแบบว่าเล่นแล้วคะแนนน้อยๆอ่ะก็อันนี้ก็ speed ตัวเองนิดนึง นะครับหาเซตเก็บคะแนนโหดๆนะครับไม่ก็หาเพื่อนมาเยอะๆนะครับเพื่อนยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะส่วนใหญ่ผมจะได้ประมาณ6คริสตัล นะครับเพื่อนตอนนี้ก็จะมีประมาณแค่ไม่กี่คนหรอก เนี่ยมันก็จะรวมอ่ะ ตอนนี้ผมก็เนี่ย15 1 18 เห็นไหม ผลรวมมันตอนนี้มันให้34นะ เห็นไหมครับ15บวก1บวก18ตอนนี้คือ34 34ผมก็จะได้2คริสตัล นะครับถ้าจบเป็นวันอาทิตย์มันตัดสินผมก็จะได้2คริสตัลแต่ตอนนี้ผมยังเล่นไม่หมดนะครับ โอเคก็หลักๆประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะผมก็ถ้าให้ผมบอกนะผมจะให้เป็นเน้นเวล เนี่ยเน้นเวลเลยนะครับที่ผมสนับสนุนนะแล้วก็หอคอยน้ำแข็ง มือใหม่ที่แบบควรทำเลยนะสิ่งที่เราทำได้ นะครับภารกิจประจำด่านก็ auto run เอา นะครับ login ประจำวันห้ามพลาด นะครับพยายามนะ อันนี้ก็4หัวข้อแล้วที่เราทำคริสตัลได้นะครับ สมบัติให้คริสตัลก็สุ่มสมบัตินะครับสุ่มบ่อยๆสุ่ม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 เดี๋ยวมันก็จะได้เองแล้วก็เก็บเวลเก็บเวลเก็บเวล นะครับ50 60 70 80 90 100นะครับเอาให้ได้เวลมันก็จะได้ถ้วยแล้วเราก็จะได้คริสตัลนะครับ ก็หลักๆก็5วิธีแล้วนะ ที่เราทำได้นะ แล้วก็ลุ้นตามเกาะเราก็ปล่อย auto run ได้นะครับ ถ้าขี้เกียจเก็บหรือขยันวิ่งเอาเราก็จะได้กล่องเยอะหน่อยนะครับแล้วก็จะได้ไม่เบื่อ นะครับอันนี้ที่เราทำได้ นะครับแล้วก็หัวใจคุกกี้นางฟ้า ทะเลอันนี้ก็ เหมือนกันนะครับได้จาก auto run นะครับเก็บกล่อง หาวัตถุดิบ นะครับใครจะใช้กีวีแบบผมก็ได้นะหรือว่าจะทำ auto run ก็ได้หรือว่าจะวิ่ง ขยันวิ่งวิ่งวิ่งอ่ะเราไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเดี๋ยวมันก็ได้ นะครับแข่งเก็บคะแนนอันนี้ ฝีมือนะครับฝีมือล้วนๆเพื่อนเยอะๆนะครับเก็บได้เก็บก็จะประมาณนี้นะสำหรับ การหาคริสตัลนะครับ โอเคผมคิดว่าพยายามแบบอธิบายแบบละเอียดแล้วนะ นะครับ ก็ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ส่วนใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็ลองคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ ผมก็พยายามทำจะพยายามทำนะ จะหาข้อมูลทำนะครับ ส่วน ตรงไหนขาดตกบกพร่องนะครับ ก็คอมเมนต์ติชมกันด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็รีวิวการเก็บคริสตัลเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ